One, two, three, come on!
Come on, come on.
One internal puzzle board is controlling the
Come on, come on.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับช่อง P Mad Dog Gamer นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่สี่ chapter ที่ห้านะครับ อ่าความเดิม ตอนที่แล้วนะครับของ part ที่สามนะครับก็ อ่าอัลกาซ่านะครับ ได้ พาพวกนะครับมา อ่าถล่มคุกนะครับเพื่อจะ พาแซมหนีไปด้วยนะครับ โอเคถ้าเดี๋ยว เราพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ
Los demás están en posición. En camino. Todo va de acuerdo al plan.
How long have you had this plan?
นี่นายวางแผนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ ย
Since the moment I set foot in this place.
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาที่นี่นั่นแหละขนาดนั้นเลยเหรอ
Samuel, keep up.
เร็วเข้าซามูเอลเราต้องไปแล้ว
Holy shit.
โหพวกมันตายกันหมดเลยนะครับ กำลังเล่นไฮโลกันอยู่เลย
Atenta la puerta.
โอ้โห
Silencio.
โอ้โห ไอ้พวกนี้แม่งโคตรซาดิส
We're doing
เราได้ทำอย่างที่โลกต้องการแล้ว
Here. You'll need this.
ได้แล้วครับอาวุธ เราต้องบูแล้วครับ นายจำวิธีใช้ได้ใช่ไหม
Come on.
เอาไปโอเค
You remember how to use it? Yeah, it'll come back to me. Abran todas las puertas.
เฮกเตอร์ถ้านายทำแบบนั้นมันจะเริ่ม เกิดจลาจลแน่นอน
You do that,
ก็ใช่นะสิ
you'll start a goddamn riot.
อ๋อมันจะเปิดสัญญาณไซเรนหรือเปล่าสัญญาณฉุกเฉินหรือเปล่า นั่นแหละครับใช่ เตรียมตัว ทองเก้ามาได้เลย โอเค โอ้ยใครมาไม่สน แซมลูกศิษย์พิมาศอีกคนนึง โอเค เอาดิมา โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บกระสุนก่อน มีตรงไหนอีกไหมเอ่ย โอเคเดี๋ยวเราตามอากาซ่าไปเลยโอ้โห เป็นฝูง มาดิเอาดิเอาดิเอาเปล่า เอาดิเอาดิเอาเปล่ามาดิ เฮ้ยกูอยากได้ปืน ยาวว่ะ ทำไมมึงให้ปืนสั้นกูคนเดียววะ โหโห โอ้โหโอ้โหมี Molotov ด้วยนะครับ จัดไปเด้ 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 ยิงไปไม่มองอือหือ ไปแซมตามไป โอ้โหนี่มึงจัดปาร์ตี้คอนเสิร์ตพี่ตูนกันเหรอไอสัตว์ ไปไม่หมด ใครไม่โลกกูยิง ใครไม่โลกมึงตาย ตาย ตายไออากาซ่าไอสัตว์มึงไม่ให้ปืนยาวกูวะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเห็น มีปืนยาวหรือเปล่า
Yeah, I see.
รอกูด้วยอากาซ่า นี่ไงกูได้ปืนยาวแล้ว มา ยิงให้สะใจซะหน่อย
So now what?
Estamos en posición. ¿Están listos?
มึงคุยอะไรกันวะภาษาปานามาเหรอวะกูไม่รู้เรื่อง
Samuel, get behind something.
ซามูเอล
What?
หลบหลัง
Why?
ทำไมล่ะ อู้มันจะระเบิดนี่เองกูไม่น่าถามมึงเลยกาซ่าเป็นไรเปล่า
Yeah, I'm fine.
ผมโอเค ไป โอ้โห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 ไอสัตว์เดี๋ยวยิงกูไม่เลี้ยงเดี๋ยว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 กูขอเก็บปืนก่อน อือเอาดิมากูรออยู่นานแล้วปืนยาวมา ไปเว้ย ใส่กระสุนให้พร้อมแซม reload ให้เรียบร้อยอะไรวะ อากาซ่าช่วยกูด้วยอืมดีมากโห come on โอเค thank you หลายอากาซ่าได้กระสุนมาเพิ่มนะครับ โอ้โห แม่งมันโดนโยนลงมาจากข้างบนด้านบนพวกอากาซ่าแม่งโคตรโหดมาดิก็มาดิครับ อากาซ่าตามพี่มาเดี๋ยวพี่นำทีมหุย เอาวันไหนดีเอ้ยโอ้โหโอ้โหตัดสินใจไม่ทันแล้วกิ้งก่อนใจตุ๊กตุ๊ก เอาไว้ อืมมึงเตะไข่ดานแตกมึง มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โหข้างล่างบาน ข้างล่างบานโอ้ข้างล่างบานมาดิ โอ้โหมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ อย่านะอย่านะมาเด้มาเด้ โอเคครับข้างล่างน่าจะโล่งแล้วโอ้โหมันยังยิงเลยยิงแบบไม่มอง รู้จักเปล่าลูกพี่นี่พี่มาสอนพี่มาอะไรวะมาหือรู้จักเปล่าพี่ลูกศิษย์พี่มาศเว้ย ใช้ cover ก่อนหมดยังวะ อากาซ่า
Estamos bien. Samuel, take cover.
ซามูเอล take cover ซามูเอลลบก่อนโอเค มึงจะเล่นอีกแล้วใช่ไหมระเบิด
You will either be free or
มันเยี่ยมจริงๆ
Are you ready?
เอา โอ้โหโอ้โหยังมากันอีก โอ้โหมึงไม่รู้จักลูกศิษย์พี่มายิงแบบไม่มองอือหือ ยิงใครแบบไม่มองอือหือ ยิงแบบไม่มองเว้ย พี่ลูกศิษย์พี่มากระโดดที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะอืมเอาดิ เดี๋ยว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 กูจะไม่ไหวเอาโอ้ยอย่าเพิ่งแท็กว่าตรงนี้เดี๋ยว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  มาดีครับ เดี๋ยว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 กูมาแล้ว มัจจุราชมึงมาแล้วโอ้โหยิงไปโดนเสาไอเวนกูนี่โง่ยิง ยิงไปไม่มองยิงไปไม่มองโอ้ย โอ้เหลือมึงสองโอเคอันนี้หนึ่งเรียบร้อยไปเหลือมึงตัวเดียวแล้วเอาเหลือสองตัวไอ้เชี่ยเอ้ยมึงรู้จักเปล่าฮะแซมลูกศิษย์มีลีลูกศิษย์พี่มาด้วย มาดิเตะไข่ดันแตกมึง หมดจังวะ หมดจังหวะกะซ่า โอเคระเบิด หูแทบแตกเวนเอ้ย เอาปืนนี้ดีกว่ามา ทางไหน โอเคทางนี้ใจเย็นไอ้แสมมึงจะต่อยใครโอเคครับออกมาด้านนอกแล้ว เดี๋ยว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 ครับ โอ้โหป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนหลบก่อนไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 ไอ้ อุ้ยเราจะอาปากก้าเอาไงดีวะป้อมปืนน่ะ โอ้ยเฮ้ยป้อมปืน หืมกระสุนจะหมดไปแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงแล้วมันพัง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 โอ้โหพังหมดแล้วโอ้โห ตูมโอ้โหน่าจะโดน อาร์ พี จี นะครับ โอ้โหแล้วใครมายิง อาร์ พี จี ช่วยกูวะแจ๋วเว้ยลูกน้องอากาซ่าแน่นอน เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ กูไปก่อน ไอสัตว์ ยิงแม่งเลยไอสัตว์แม่งแม่งวิ่ง โธ่ ไปเว้ย โอ้ย ยิงแบบไม่มองยิงไม่มองระเบิดตูม อาร์ พี จี นี่ไงโอ้นี่ไงมึง อาร์ พี จี ของอากาซ่าโอเคอะที่ตั้งเยอะตั้งแยะสักทีดีมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ไอ้เฮียดำนี่มึงมาแย่งกูเบียดคอปเวอร์อัดสักทีดีมั้งไอ้เวนเอ้ย เฮ้ยหืมรู้จักน้องพิมาศเปล่า อุ้ย ตีโดนเสาอยู่นั่นแหละโอ้โห ไอ้ห่า เฮ้ยอากาซ่าไปไหนวะ โอเคตามอากาซ่าไป โอ้ออกมาได้ โคตรมันเลยแม่งบู๊แบบสุดๆเลยโอ้ชิดเวนเอ้ย เรียบร้อยครับปานามาลุกเป็นไฟ ว้า โคตรโหดอากาซ่า เอาน้ำไปแดก
Here, Samuel, drink.
Oh, no, no, I'm good.
ดื่มหน่อยไหม
I'm better than good, actually.
ไม่ไม่ฉันไม่เป็นไร
You're dehydrated. What?
เอาหน้าอยากกระตัวแห้งตายหรอก ขอบคุณมาก
So,
แล้ว
what's next for Samuel Drake, huh?
ซามูเอลเด็กจะทำอะไรต่อ
Jesus, what is next? Uh,
เอ่อทำอะไรต่องั้นเหรอ
take a bath.
ก็คงจะอาบ น้ำ
Sleep in a real bed.
นอนหลับบน เตียงนุ่มๆ
Find a nice warm body to sleep next to me.
อาจจะหาคนตัวอุ่นๆมานอนข้าง ๆ
Track my brother down.
อ่า ตามหาน้องชายฉัน ด้วย
Sounds like a pretty good start.
น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี ใช่
So, uh,
แล้ว
how long do you think it will take for you to retrieve Avery's treasure?
อีกนานไหม กว่านายจะหาสมบัติของเอเวอรี่เจอ
Uh, I don't know.
ก็
When I uh, get back to the States, I can resume my search.
ยังไม่รู้เหมือน กัน ถ้ากลับไปบ้านได้ ก็จะเริ่มหาต่อได้ ใช้เวลานานแค่ ไหน
It's kind of hard to say until I get started.
มันยากที่จะพูดนะ จนกว่า จะได้เริ่ม
You said you know where it is.
นายบอกว่านายรู้ว่ามันอยู่ไหนไม่ใช่เหรอ
I do, okay, but
ใช่ ฉันรู้แต่ว่า
listen, it's, it's not like Avery left some map with a big red X on it, okay?
มันไม่ใช่ ว่า เอเวอรี่มี map
But I've, I've, I've got some very solid
แล้วกาแล้วก็กาแผนที่ไว้เลย เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มัน ต้อง
Oh, okay. Just,
โอ้ชิบหายแล้ว
just reiterate.
โอ้ว่าแล้วครับ มันพาเรามาเพราะอะไร มันมีแผน โลกนี้ไม่มีของฟรีจริงด้วยมึงเอ้ย แซมโดนแน่ ใจเย็นนะ งานเข้าแล้วครับแซม
I like you, Samuel. More importantly,
ฉันชื่นฉันชื่นชอบ แกนะซามูเอล
I believed you.
มากกว่านั้นฉันเชื่อในตัวแก
That is why you're here.
I can, I can get it, okay?
นั่นแหละแกถึงได้ออกมาที่นี่
I, I just need some time.
ฉันเข้าใจแต่ฉันต้องการเวลาหน่อย
You see,
เดี๋ยว
the problem is,
ปัญหาก็คือว่า
I'm having all these doubts into my mind.
ฉันเนี่ยมีความหวาดระแวงในหัวฉันมากมาย
Listen to me.
เฮกเตอร์แกฟังฉันนะ
I I swear.
ฉันจะหามันให้เจอ ไม่ทันมั้ง
How long?
ใช้เวลานานแค่ไหน
Six months.
หกเดือน
People are lazy. They always ask for more time than they actually need.
คนเรานี่มันขี้เกียจจริงๆ เลย มักจะขอเวลา มากกว่าที่ต้องใช้
Three months.
สามเดือนแล้วกัน
Three months.
สามเดือนเป็นไปไม่ได้
Half the treasure.
สามเดือน
Can you do it?
เอามาครึ่งนึง ทำได้ไหม
Say it.
พูดสิ
Three months. Half the treasure.
สามเดือน ครึ่งนึง
If you run,
ทีนี้ถ้า แกคิดจะหนี
try to hide your treasure,
หรือพยายามซ่อนสมบัติแล้วก็
really stupid like
หรือพยายามทำอะไรที่มันโง่
Oh no.
ๆ เรื่องถึง หูฉันแน่
When you least suspect it, I will be there.
และก่อนที่แกจะได้
At that point,
ฉันจะไปอยู่ตรงนั้น และถึงตอนนั้นแล้ว ก็
death is not a mercy I will grant you.
ความตายจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันมอบให้แกแน่ๆแซม มันขู่เรานะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับแซม
Here.
ที่แท้แอลซ่ามันมีแผนนะครับที่ช่วยเราออกมา
The nearest town.
ขอส่วนแบ่งนะครับของสมบัติทั้งหมดครึ่ง
Ten kilometers in that direction towards the sunrise.
หนึ่ง นี่แกลุกสิ เมืองที่ใกล้ที่สุดอยู่สิบกิโลเมตรตรงนั้นน่ะ
Been a while since we've seen the sunrise outside.
โอ้ให้เงินด้วยนะครับ นานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมซามูเอล เมื่อ พอฉันหาเจอแล้วเนี่ย
Then what?
Don't worry.
แล้วไงต่อ
When the time comes,
ไม่ต้องห่วงนะ
I'll be there to collect.
เมื่อเวลามาถึง ฉันจะไปอยู่ตรงนั้น เพื่อ เอาส่วนแบ่ง
Buena suerte, Samuel.
ลาก่อนซามูเอล สวยแล้ว เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
So
ไอแซมมันถึงซวยอย่าง นี้โอ้โห
Alcazar lets me go, and
อัปปาก้าก็ปล่อยตัวฉันไปแล้ว
here we are.
ฉันก็มาอยู่ที่นี่แหละ
This is bad.
ชิบหาย แล้วพี่
Let's pick up the trail where we left off.
เอ้ย
And
เราน่าจะตามรอยที่เหลือได้
Trail?
รอยเห รอ
Sam, there's no trail.
แซมมันไม่เหลือร่อง รอยอะไรแล้ว
After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around Saint Dismas Cathedral.
หลังจาก ฉันกับเลฟหนี ไป เราก็ไปที่โบสถ์ ซินเซน
We combed that place for weeks.
ดิสแมทเรียบร้อย
Avery's treasure isn't there.
เราหาของที่นั่นเป็นอาทิตย์ ไม่มีสมบัติอะไรเหลือเลย แต่เขาก็ไม่ลดละเหมือนกันนะไปอีกหลายปี
Digging for years.
แต่ก็ไม่เจออะไรเลย
Not really surprised.
ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอก
What does that mean?
หมายความว่ายังไงเนี่ยแซม
You know, happened to do a little digging on my own.
ก็แค่ ฉันก็ไปขุดมาเองเหมือน กัน
And, uh,
แล้ว
I bet your Rafe doesn't have this.
ฉันว่าเลฟไม่เจอสิ่งนี้แน่นอน
It's really amazing what you can find on the internet these days.
เป็นสิ่งที่สุดยอดที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้
Just the Saint Dismas cross.
มันก็แค่กางเขน ไม่ใช่เหรอ
The one we found was broken and hollow, remember?
จำได้เปล่าที่เราเคยเจอ มันกวงแล้วก็พังไป แล้ว
It's still intact.
แต่ว่าอันนี้สภาพยังดีอยู่เลย
Avery made more than one cross.
เอเวอรี่ทำ กางเขนไว้
So whatever's missing from the one in Panama.
มากกว่าหนึ่งอัน ฉะนั้น
It's probably still inside this
สิ่งที่หายไปในปานามา
Hmm.
มันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ใช่
one. All right. Well, where is this?
อ๋อถ้างั้น
Oh,
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
this exquisite piece is going up for auction in three days
ไอของชิ้นนี้ มันกำลังไปประมูลในอีกสามวัน
at the Rossi Estate.
The Rossi
ที่ลอสซี่เอสเตท
Oh, you know it.
ลอสซี่เอสเตทเหรอ
Uh, yeah.
รู้จักด้วยเห รอใช่
How do you plan on securing an invite for an exclusive, heavily guarded black market auction?
แล้วนายมีแผนเอาบัตรรับเชิญ เพื่อเข้างานประมูลตลาดมืด
Don't necessarily need an invitation, per se.
หรือยัง
Uh,
ก็ไม่จำเป็นต้องมีบัตร
uh, yeah, and where are you gonna get the money to outbid all the high rollers?
เชิญเข้า งานหรอกมั้ง แล้วจะไปเอา เงินที่ไหนในการประมูลล่ะ
I could take a second mortgage out on my house, and it still wouldn't be enough.
ให้ฉันเอาบ้านไปจำนองก็ได้นะ มันก็ไม่พออยู่ดีหรอ มั้ง
Can't steal it, huh?
No.
นายจะขโมยมันใช่ไหม ไม่
We are.
เราต่างหาก
Oh, no.
โอ้ซุปไก่ โอ้ โน
No, man, listen, I, I can't. I'm, I'm out.
ไม่ฉันทำไม่ได้
What?
นะ
No, I, I, I just don't do that kind of thing anymore.
อะไร คือฉันทำ เรื่องแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว
Besides, there, there are plenty of other guys that are much more equipped
แซม อีกอย่างยังมีคนอื่น
to, to handle this kind of thing.
อีกตั้งเยอะ
Like who?
ที่พอที่พอพึ่งพาได้
Uh,
เช่นใครล่ะ
I don't know, like, uh,
ไม่รู้สิ อย่าง
anybody, Charlie Cutter.
No.
ชาลีคัตเตอร์
No, he's my go-to guy for
ก็ได้ no
No,
this sort of thing.
ไม่เอา ไม่ เอา
absolutely not. I don't trust
ไม่ล่ะ
Charlie or anybody else who you've got on that phone
ฉันไม่ เชื่อใจครับชาลีคัตเตอร์
my life.
หรือใครก็ตามในในเบอร์โทรศัพท์ของ แกเข้าใจไหม
I need you on this.
ฉันจำเป็นต้องให้แกช่วยเน็ต
Sam, there's gotta be another way.
โคตรกดดัน แซมมันต้องมีทางอื่นสิ
Not with the time I got left.
ฉันเหลือเวลาไม่ค่อยเยอะ
Certainly not with Alcazar.
กับอัลกอซ่ายิ่งแล้วใหญ่เลย เนทน่าจะช่วยพี่นะ ผมคิดว่าไม่น่าจะปฏิเสธนะ อื้อหือดูสีหน้าก็บอกอารมณ์ จะร้องไห้
Hey, hon, it's me.
เฮ้ ตัวเอง
Yeah, uh, listen, you're not gonna believe this.
นี่เขาเอง นะ ตัวเองต้องไม่เชื่อแน่เลย
Jameson just walked in here with the permits.
เจมสันเดินเข้ามา พร้อมใบอนุญาตแล้ว
I know, I know.
โหถึงก็ต้องโกหกไอเลน่านะครับ เขารู้เขา รู้แต่ว่า
Looks like I'm gonna take that Malaysia job after all.
ดูเหมือนเขาต้องรับงานที่มาเลเซียแล้วล่ะ อ๋อ หลอกเอเลน่านะครับ เพื่อจะไปช่วยแซมครับ เพราะว่าเหมือนตอนนี้นะครับ ว่าแซม แซมคอขึ้นเขียงแล้วนะครับ ตอนนี้ เนื้อเรื่องกำลังเข้ม ข้นมากเลย
See anything yet?
ใส่ทักซิโดเห็นแล้วหรือ เปล่า
Bunch of high-class, low-life criminals all cleaned up for prom.
ก็มีพวกเศรษฐี พวกไม่น่าไว้วางใจเตรียมตัว
And no sign from Sullivan yet.
ครับเตรียมตัวที่จะเข้างาน เหลือเวลาเยอะน่า
Looks like the storage room's in the
รู้สึก ว่าห้องเก็บของเนี่ย
building behind the manor.
จะ สร้างอยู่หลังคฤหาสน์นะ
You see from up there?
เห็นหรือ เปล่า
Just the very top of it.
นั่นไง อยู่ข้างบนนั่น ไงฉันเจอแล้ว
I wonder what they got tucked away in there.
สงสัยเหลือเกิน ว่าเขาซุกอะไรไว้ข้างในนะ
Let's just focus on Liberty's Cross, okay?
เราจะเอาแค่กางเขนโอ
You know, you
เคไหม
don't pick up something for right?
ไม่รู้สิ นายไม่อยากได้อะไรติดไม้ติดมือไปฝากเอเลน่าเหรอ
It's cute. It's simple.
อย่าทำให้มันยุ่งยากเลยนะแซม
Simple. It'd be a whole lot simpler if it was just the two of us.
จริงๆมันจะจะง่ายกว่านี้นะถ้าเรามีแค่เราสองคนที่จะทำ
You could be inside Not cleanly.
เขาอาจจะไปอยู่ข้างในแล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่ราบรื่นหรอกนะ
You haven't thought about a backup plan in case uh, Sullivan gets cold feet?
นายมีแผน สำรองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆแซลลี่ก็ไม่มา
No, because he won't.
ไม่เพราะว่าเขามาแน่
Or if he got
See,
หรือว่าถ้าเขาโดนจับแซม
he knows the people running the auction. He's gonna schmooze his way right through that door and get upstairs, unlock the window, and go in.
เขารู้จักคน ที่ไปประมูลนั่น เขาจะเดินผ่านเข้าไป ขึ้นข้างบนแล้วก็เปิดหน้าต่างให้เรา
It's a solid plan.
แผนนี้ก็ดีอยู่แล้ว
All right.
อะไร
Good. Say it.
What if he stole the cross for himself?
มีอะไรพูดมาเลย
Not in a million years.
แล้วถ้าเขาขโมยกางเขนไปล่ะ
Speak to yourself.
ไม่มีทาง
Same Victor we're talking about, right?
Yes, he's double-crossed people in the past.
ใช่ เซลิแวนคนเดียวกับที่เราเคยคุยหรือเปล่า
I know this. Not you.
เขาเคยหักหัก หลังคนแต่เขาไม่หัก
I know you two have never seen eye to eye.
หลังเรา หรอก
Huge understatement.
ฉันรู้ว่านายสองคนไม่เคยเจอหน้ากัน
But I trust him, all right? He's family.
แต่ฉันเชื่อใจแซลลี่แซลลี่เป็นครอบครัวของฉัน
Eh, No. I just need you to trust him too.
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันอยากให้นายเชื่อใจเขาด้วยเหมือนกัน
Fine, fine.
ก็ได้
He'll come through for us.
เขามาเพื่อช่วยเรา แซมมันยังไม่เคยเจอแซลลี่นะครับ มันก็ต้องระแวงเป็นธรรมดานะ
You at least just for one second consider the possibility.
ว่า แซลลี่จะหักหลังอีกทีหรือเปล่า นั่นไง เจอเหรอ นั่นไงมาอีกแล้วเห็นไหม
Trust.
เชื่อใจสิ
Let's try to keep the tux clean.
ชุดสูทจะได้ไม่เลอะนะ
Thanks.
ขอบคุณ ลุยกัน ลุยกันเลยครับ อ๋อ ตัดเข้า chapter ที่หก โอเค ขึ้น chapter ใหม่ โอเคครับ อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอจบ chapter นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับเพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง P Mad Dog Gamer กันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
An internal part of the world has been playing a beautiful technical score and damping the level of interactivity with simple steps.
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง P Mad Dog Gamer กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ